มนุษย์ขนมปังขิงกับการผจญภัยในเมือง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมนุษย์ขนมปังขิงผู้หนึ่งพยายามหนีออกจากหมู่บ้านของเขา
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมาก จนหญิงชรา เจ้าวัวตัวใหญ่ เจ้าหมูอ้วนพี เจ้าไก่ผู้งุนงง เจ้าจิ้งจอกผู้หิวโหย และเจ้ากาผู้ไร้เดียงสาไม่สามารถจับเขาทัน
โอ้ย เหนื่อยแล้ว เราจับมนุษย์ขนมปังขิงไม่ได้หรอก
กลับฟาร์มกันดีกว่า
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
หลังจากที่วิ่งมาเป็นเวลานาน มนุษย์ขนมปังขิงก็มาถึงในเมือง อย่างไรก็ตามในเมืองนั้นมีผู้คนเยอะมาก ทำให้เขาสับสนงุนงงในขณะที่วิ่งไปมาระหว่างเท้าผู้คน
วิ่งในเมืองนี่ ยากกว่าวิ่งในหมู่บ้านเยอะเลยฮะ ฮะ ฮะ
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเข้าไปที่บริเวณตลาดในเมือง ในขณะที่วิ่งผ่านร้านขายปลา เขาก็เผลอชนปลาทั้งหมดตกลงมา
อะ โอ้ย โอ้ วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เมื่อเห็นปลาของตนร่วงลงมา ชาวประมงก็วิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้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 ฉันจะจับนายมนุษย์ขนมปังขิง
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดสิ แต่นายจับฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> มาเลย ตามไม่ทันสิ ฮู้ฮู้ <laughs>
พวกเขากระโดดข้ามแมวที่นอนอยู่ที่พื้น มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งอยู่ข้างหน้า และมีชาวประมงตามหลัง เมื่อเจ้าแมวได้กลิ่นหอมของขนมปังขิงอบใหม่ๆ เขาจึงวิ่งไล่ตามขนมปังขิงด้วยความตื่นเต้น
ฉันจะจับนาย เหมียว
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าแมว ชาวประมงกำลังพยายามไล่จับฉันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอก นายก็จับฉันไม่ได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
ในขณะที่ชาวประมงและเจ้าแมววิ่งไล่ตามมนุษย์ขนมปังขิง เจ้าหมาก็สังเกตเห็นพวกเขาวิ่งผ่านไป
ฮงฮง ขนมปังขิงแถมยังดูน่าอร่อยอีกด้วยฮงฮงอย่าหนีนะฉันจะจับนาย
มนุษย์ขนมปังขิงสังเกตเห็นเจ้าหมาวิ่งไล่ตามมา
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเจ้าลูกหมา ชาวประมงกับแมวหน้าบูดกำลังไล่จับฉันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอก เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า
มนุษย์ขนมปังขิงตามหลังมาด้วยชาวประมงแมวหน้าบูดและหมาตัวยักษ์วิ่งไล่ตามเขาไปมาบนถนนในขณะนั้นเจ้าหนูเมืองที่กำลังแทะชีสอยู่ในซอยก็เห็นพวกเขา
เฮ้อฉันได้กลิ่นขนมปังขิงแสนอร่อย เฮ้อใครจะอยากกินชีสต่อละทีนี้
เจ้าหนูเมืองเลยเริ่มวิ่งไล่ตามด้วย
วิ่งให้นานเท่านานเลยมนุษย์ขนมปังขิง นายจะไม่มีทางรอดจากฉันแน่
วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าหนูเมือง ชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าหมาตัวยักษ์ยังจับฉันไม่ได้เลยนายก็จับฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมากจนเขานำหน้าชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดเจ้าหมาตัวยักษ์และเจ้าหนูเมืองไปไกล
ฮ่าฮ่าฉันเป็นมนุษย์คุกกี้ที่ฉลาดที่สุดและเร็วที่สุดในโลกใช่แล้วทุกคนฟังเอาไว้เลยไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงตกลงไปในท่อระบายน้ำเพราะเขาไม่ทันสังเกตเห็นท่อในขณะวิ่ง
เออเออเออ
หลังจากนั้นไม่นานชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าสุนัขตัวยักษ์ก็เพิ่งตามมนุษย์ขนมปังขิงมาทันพวกเขามองผ่านท่อระบายน้ำไป จากนั้นจึงหันไปมองเจ้าหนูเมือง
อย่ามามองฉันแบบนั้นสิ ฉันเป็นหนูเมือง ฉันไม่ลงไปใต้ดินหรอก
เมื่อพวกเขารู้ว่าไม่สามารถนำตัวมนุษย์ขนมปังขิงออกมาได้ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของตนแม้แต่ท่อระบายน้ำก็ไม่อาจหยุดมนุษย์ขนมปังขิงได้ด้วยทักษะสูงเกินกว่าขนมปังทั่วไปเขาปีนท่อขึ้นมาและช่วยชีวิตตัวเองไว้ได้ เมื่อชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นว่ามนุษย์ขนมปังขิงรอดมาได้พวกเขาจึงวิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิงอีกครั้ง
จะท่อระบายน้ำในเมืองที่ไหนก็หยุดฉันไม่ได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
ทันใดนั่นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็ติดแงกอยู่ในการจราจรแถมชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ขนาบมนุษย์ขนมปังทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังเต็มไปหมดเลยเขาเกือบโดนรถทับด้วยเขาหวาดกลัวมาก
โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยถ้ารถทับฉันฉันก็จะหายไปโอ้ ฉันจะทำยังไงดี
ในระหว่างนั้นเจ้านกนางนวลเจ้าเล่ห์ที่เกาะอยู่บนไฟจราจรก็สังเกตเห็นมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้ มนุษย์ขนมปังขิง <laughs> แถมยังอยู่กลางถนนอีกต่างหาก รอฉันก่อนมนุษย์ขนมปังขิง
นกนางนวลบินไปยังมนุษย์ขนมปังขิง
ฉันว่าเธอต้องให้ฉันช่วยนะ ฉันพาเธอบินหนีออกจากกลางถนนนี้ได้นะ เอาไหม
แต่ ถ้า เธอกินฉันล่ะ
อย่ากังวลไปเลย วันนี้ฉันอิ่มแล้ว ฉันไม่อยากกินเธอหรอก
มนุษย์ขนมปังขิงเชื่อเจ้านกนางนวลและกระโดดขึ้นหลังเขาไป ชาวประมง เจ้าแมว เจ้าหมาและเจ้าหนูเมือง เห็นมนุษย์ขนมปังขิงโผบินออกไปพร้อมกับเจ้านกนางนวล ไม่มีใครจับมนุษย์ขนมปังขิงได้แล้ว พวกเขาต่างมองตามอย่างสิ้นหวัง ในทางตรงกันข้าม เจ้านกนางนวลบินอยู่เหนือจราจร และเหินฟ้าขึ้นไปสูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ มนุษย์ขนมปังขิงเกือบจับไว้ไม่อยู่ เพราะกระแสลมแรง
เพื่อนนกนางนวลบินช้าๆหน่อยสิ เดี๋ยวฉันก็ตกลงไปหรอกลมมันแรง
<laughs> ถ้าเธอจะตกก็ตกเลย ฉันจะจับเธอไว้ด้วยปากของฉัน และเอาเธอใส่ท้อง <laughs>
ณตอนนั้นเอง มนุษย์ขนมปังขิงก็จับปีกนกนางนวลไว้ไม่อยู่ ลมพัดมาและเขาก็ร่วงลงไป เมื่อนกนางนวลกำลังจะคว้าตัวเขาและกินเข้าไป เมฆก้อนยักษ์ก็ลอยมาด้านหน้า
มนุษย์ขนมปังขิงไปไหนแล้ว ถอยไปนะเจ้าก้อนเมฆถอยไป
มนุษย์ขนมปังขิงโชคดีมากที่ตกลงไปบนก้อนเมฆนุ่มนิ่ม จากนั้นเขาจึงกระโดดจากก้อนเมฆก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่ง เหมือนกับขั้นบันได เขาไม่หยุดและมองขึ้นไปข้างบนเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่เขาแตะก้อนเมฆ เขาก็รีบกระโดดต่อไปอีก และเขาก็เริ่มวิ่งในทันที
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ชาวประมง เจ้าแมว เจ้าหมา เจ้าหนูเมือง และเจ้านกนางนวลยังจับฉันไม่ได้เลย ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> คุกกี้ผู้แข็งแกร่งคือฉันนี่เอง <laughs> วู้
มนุษย์ขนมปังขิงยังคงวิ่งต่อไป หากวันไหนคุณเห็นมนุษย์ขนมปังขิงวิ่งผ่านเท้าคุณไปแล้วก็ ไม่ต้องไปตามจับเขาหรอกนะ เพราะเขาคือมนุษย์ขนมปังขิง และไม่มีใครจับเขาได้
<laughs>
ผ่านหมู่เมฆออกไปไกลแสนไกล โรงงานของขวัญ christmas เปิดประตูออกในที่สุด ในทีมหนึ่งมีเหล่าเอลฟ์สวมหมวกสีแดงกำลังทำของเล่นชิ้นจิ๋วอยู่ ส่วนอีกทีมมีเหล่าเอลฟ์สวมหมวกสีเขียวกำลังเตรียมกระดาษห่อของขวัญ เมื่อของเล่นเสร็จสมบูรณ์ พวกเขาจะวางมันลงบนสไลเดอร์ ของเล่นหล่นลงบนหมอนนุ่มๆที่ปลายอีกด้านของสไลเดอร์ยาว เอลฟ์สวมหมวกเขียวจะหยิบของเล่นชิ้นนั้นและนำไปวางไว้ในกระเป๋าห่อของขวัญ ส่วนเอลฟ์อีกตัวเตรียมโบสำหรับผูกกล่องและยื่นให้เอลฟ์อีกตัว ผู้เดินเข้าไปในห้องกระสอบเพื่อนำกล่องที่เสร็จแล้วใส่ลงในกระสอบ พวกเขาจะต้องเติมกระสอบให้เต็มก่อนเวลาเที่ยงคืน ส่วนซานตาคลอสนั้นนอนหลับกลนครอกตลอดทั้งวัน เพราะต้องออกไปส่งของขวัญให้เด็กๆตลอดทั้งคืน ด้วยเหตุนี้เหล่าเอลฟ์จึงทำงานกันอย่างเงียบเชียบ อย่างไรก็ตาม วันนั้นรอยเอลฟ์หัวเขียวเผลอเดินเข้าผิดประตูโดยถือกล่องไว้ในมือ
ว้า
รอยตกลงไปในช่องว่างนั้นทันทีที่ก้าวเดิน และพบว่าตัวเองอยู่ในตู้เสื้อผ้าเด็ก
ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้เปิดประตูนะ เปิดประตู
โจตัวน้อยที่กำลังเล่นของเล่นอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากตู้เสื้อผ้าและรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วย
ใครอยู่ตรงนั้น
โจรวบรวมความกล้าทั้งหมดและเปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้วเอลฟ์น้อยรอยก็ปรากฏตัวขึ้น
ยา
เธอเป็นใครกัน แล้วมันทำอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าผมอะ
เอ่อจริงๆต้องถามว่าเธอเป็นใคร แล้วมาทำอะไรในกระสอบของซานตาคลอส
อะไรนะซานตาคลอสเหรอซานตาคลอสไม่มีอยู่จริงอะ
มีจริงแน่นอน เขามีอยู่จริง ไม่งั้นเธอคิดว่าของขวัญที่โต๊ะข้างเตียงของเธอทุกๆวัน christmas มาจากไหนล่ะหืม
รอยเล่าให้โจผู้น่ารักฟังเกี่ยวกับโรงงานของขวัญ christmas และสิ่งที่พวกเขาทำแต่ละอย่าง
ตอนนี้ฉันต้องกลับไปยังโรงงานให้เร็วที่สุดเลย ไม่ควรให้ซานต้ารู้ว่าฉันหายไป แต่ฉันไม่รู้จะกลับไปยังไงนะสิ
โจครุ่นคิดสักพักและเกิดความคิดขึ้น
ถ้าซานตาคลอสมีจริงก็ต้องมีกวางบินได้จริงด้วยนะสิ งั้นเราไปหากวางในป่ากันเถอะ เขาอาจจะพาเธอไปยังโรงงานได้อะ
โจและเอลฟ์รอยจึงออกเดินทางทันที ป่าใหญ่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ไม่นานนักโจและรอยเห็นกวางตัวหนึ่งกำลังเล่นกับลูกสนอยู่
กวางอยู่นี่ไง ดูตัวเล็กไปหน่อย แต่ฉันว่าเขาน่าจะแบกเธอได้นะ <laughs>
ทั้งสองเดินไปหากวางตัวนั้น
สวัสดีเจ้ากวาง
อ้อ เอลฟ์ เธอมาทำอะไรที่นี่ ในขณะที่รอยกำลังเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง โจก็ฟังบทสนทนาของพวกเขาด้วยความประหลาดใจ รอยขอให้กวางพาเขากลับไปยังโรงงาน อ๋อ เมื่อสมัยก่อนนู้นฉันทำได้ กีบของฉันลืมไปแล้วว่าต้องบินยังไง ขอโทษนะ เอลฟ์
ได้โปรดลองสักครั้งได้ไหม
เจ้ากวางปฏิเสธเอลฟ์ไม่ลงและพยายามลองบินดู แต่เขาบินขึ้นเหนือพื้นได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น โจและรอยขอบคุณกวางตัวนั้นที่ช่วยเหลือและออกเดินทางต่อไป ไม่นานนักพวกเขาเห็นชายผู้เศร้าโศกอยู่หน้าสวนกะหล่ำ เมื่อชายผู้นั้นเห็นเอลฟ์หมวกเขียวเขารู้สึกกลัวมาก
หา นายเป็นใคร หรือนายไม่ได้มาจากโลกนี้ เอ่อเอ่อก็คือใช่จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่คุณไม่ต้องกลัวผมหรอก ถ้าทางคุณต้องการความช่วยเหลือนะ ผมเคยเลี้ยงตัวเองได้จากสวนแห่งนี้แต่พายุทรายมีพิษที่เพิ่งพัดมาทำให้ผักเน่าหมดเลย
เมื่อได้ยินเรื่องราวของชายผู้นั้น รอยและโจก็เศร้าใจ รอยหันไปมองหมู่เมฆและเรียกมัน
เมฆเอ๋ยจงมาเทฝนซ่าๆปลอบสวนนี้เถิด
ทันใดนั้นเมฆจำนวนมากจับตัวกันบนท้องฟ้า กะหล่ำทุกหัวที่สัมผัสโดนหยดน้ำสีชมพูฟื้นคืนชีพ ชายผู้นั้นกระโดดโลดเต้นด้วยความยินดี
โอ้โห เธอพูดกับกวางและเมฆได้ด้วยอะ
<laughs> กะหล่ำของฉันรอดแล้วผม ผมจะช่วยได้ยังไงบ้าง
รอยและโจเล่าให้เขาฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้ยเด็กๆฉันอยากจะช่วยพวกเธอจริงๆแต่ฉันไม่รู้ว่าจะไปแดนซานต้าได้ยังไง ฉันให้ได้แต่สิ่งนี้นะ
ชายหนุ่มหยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้รอย รอยและโจรับเงินไว้และออกเดินทางต่อ ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงดี หลังจากนั้นสักพัก พวกเขาก็เห็นร้านขายของโบราณในตัวเมือง
อ่า ดูสิ เฮลิคอปเตอร์จิ๋วอะ บางทีเธออาจจะใช้มันบินกลับโรงงานก็ได้นะ เข้าไปข้างในกันเถอะ
โจวิ่งเข้าไปอย่างตื่นเต้น รอยตามเข้าไป เมื่อเอลฟ์ตัวน้อยเห็นชายชราด้านใน เขาจึงไปแอบอยู่หลังชั้นวางของ เพราะไม่อยากทำให้ชายชรากลัว
สวัสดีครับ ผมซื้ออะไรได้บ้างด้วยเงินเท่านี้
โอ้โอ้ของหายาก เธออยากจะซื้ออะไรก็ได้เลยเจ้าหนู
ในขณะที่โจเดินไปมาระหว่างนาฬิกาเก่ากับโต๊ะกาแฟ เขาก็พบเทียนขนาดใหญ่จับฝุ่นอยู่ข้างแจกันที่ดูซีดเซียว บนเทียนเขียนอะไรบางอย่างไว้ในภาษาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่รอย ดูสิ เธอเคยเห็นตัวอักษรแบบนี้มาก่อนไหมอะ
รอยกำลังกระโดดขึ้นลงระหว่างชั้นวางของ เขาประหลาดใจมากที่เห็นเทียนเล่มนั้น
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือเทียนหนึ่งอธิษฐานของเอลฟ์ ตัวอักษรนี้ก็เป็นภาษาเอลฟ์
เทียนหนึ่งอธิษฐานคืออะไรเหรอ
เป็นของขวัญเล็กๆที่ซานต้าให้กับเหล่าเอลฟ์เมื่อหลายปีก่อน ให้เอลฟ์อธิษฐาน หลับตาลง แล้วมันก็จะเป็นจริง
รอยวางมือบนเทียน เทียนนั้นมีแสงเหลืองจ้าสว่างขึ้นทันที รอยทำการอธิษฐานและหลับตาลง ทันใดนั้น เอลฟ์หัวเขียวตัวน้อยก็หายไปพร้อมกับเทียนนั้นทันที โจโบกไม้โบกมืออย่างมีความสุขกับความว่างเปล่าที่รอยทิ้งไว้ วันต่อมาเป็นวันแรกของปี โจตื่นขึ้นมาพบกับของขวัญที่ห่อมาอย่างประณีต วางไว้ที่โต๊ะข้างหัวเตียง
อ๋อ ต้องเป็นซานตาคลอสแน่เลยอะ แม่ครับ พ่อครับ
โจเปิดห่อของขวัญออกด้วยความตื่นเต้น ด้านในห่อนั้นเป็นเทียนสีเขียวที่มีไฟเหลืองติดอยู่ตลอดเวลา โจกำเทียนนั้นไว้แน่น และสัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่หยุดช่วยเหลือเพื่อนๆอีกเลย เพราะแสงสว่างย่อมไม่ดับมอดลงในใจที่ไม่เสื่อมศรัทธาในความดี